อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมนายและตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่ในเกม Seven Knights นะฮะอ่าและคลิปนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครโคอี้นะฮะที่เข้ามาในอ่าอาทิตย์นี้กันนะครับซึ่งโคอี้นี่ก็เป็นตัวละครปลุกพลังเลยนะครับอ่าเข้ามาก็แน่นอนตัวละครใหม่ๆเดี๋ยวนี้มาปุ๊บก็ปลุกพลังเลยนะครับซึ่งโคอี้เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของอาณาจักรเทล่านะฮะอ่านี่เลยโคอี้ก็จะมีตั้งแต่ระดับสี่ดาวจนไปถึงหกดาวเลยนะครับอ่าตอนสี่ดาวนี้ก็ยังแบบ เหมือนเพิ่งตื่นนอนนะฮะเราก็ค่อยๆใส่สวมใส่เสื้อผ้านะครับอันนี้ก็เริ่มออกไปเฝ้าร้านแล้วนะครับแล้วพอเป็นร่างอเวกปุ๊บอ่านี่น่ารักไหมล่ะนะฮะโอเค น้องโคอี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในร้านค้าใบเรียกนะครับซึ่งมันก็คอยดูดซับสินของเราเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อ่าเนี่ยก็คือง่ายๆเลยก็คือดูด ruby ไปนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อวานผมก็เพิ่งโดนดูดไปอ่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ruby นะฮะ เรียกได้ว่า rate ยอนฮีนะฮะไม่มีฮีออกมาให้ได้เห็นเลยสักอันนะฮะ <laughs> เปิดกล่องโคอี้หนึ่งบวกหนึ่งไปก็ไม่เจออะไรเลยนะครับโอเคก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับในช่อง channel ของผมนั่นเอง โอเคสำหรับตัวละครของโคอี้นะฮะเรามาพูดคุยเกี่ยวกับอ่าในร่างอเวกเลยแล้วกันคาดว่าในระดับหกดาวคงไม่มีใครเขาเอามาใช้นะฮะ อ่าก็โคอี้นะฮะได้รับฉายาว่าเป็นมหาเศรษฐีนะครับเนื่องจากมันอ่าเฝ้าร้านค้าใบเรียกนะฮะแล้วคือ <laughs> เวลาเราอยากได้ตัวละครเราก็ต้องใช้ ruby แลกใช่ไหมอ่ะมันก็เนี่ยแหละดูซับดูสินเราจะไปเป็นมหาเศรษฐีเลยนะฮะซึ่งโคอี้เนี่ยเป็นตัวละครอ่าประเภทสนับสนุนนะครับหรือสาย support นั่นเองใช้ธาตุแสงในการวิวัฒนาการนะฮะค่าพลังชีวิตค่าพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็ความเร็วก็ตามนี้เลยนะครับค่าความเร็วก็จะไม่สูงมากเนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเอาลง arena แล้วโอเคหรือเปล่านะครับโอเคเราก็ต้องมารอดูที่ skill กันนะครับแล้วก็เรื่องของการทดสอบนะฮะสำหรับอา skill passive นะครับโอ้โหเป็นรูปแมวน่ารักเลยนะฮะ เจ้าเหมียวแทนคุณนะฮะ skill passive ทำให้ตัวเองนะครับได้รับ buff ต้านทานความเสียหายทั้งหมดสี่ turn นะฮะแล้วก็ทำให้ตัวเองได้รับ buff ต้านทานความเสียหายทั้งหมดสามครั้งเป็น Void Shield นั่นเองนะฮะแล้วก็มีเพิ่มโอกาสตอบโต้ให้อัศวินทั้งหมดนะครับที่เป็นอาสายเวทเท่านั้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มทำให้ตัวเองเนี่ยและอัศวินประเภทเวทนะครับได้รับการต้านสถานะผิดปกติทั้งหมดสามครั้งนะครับโอเคนะถ้าสังเกตกันง่ายๆนะครับก็คือ skill passive เนี่ยจะไปสนับสนุนตัวละครที่เป็นสายเวทนะครับอ่าก็คือพวกตัวละครแบบอ่าตัวละครแบบยูริอย่างเงี้ยยอนฮี อ่าเอเรียลอะไรอย่างเงี้ยนะครับหลินนะครับก็ได้เหมือนกัน นะก็ตัวละครที่เป็นประเภทเวทในทีมนะครับก็จะได้รับอัตราการตอบโต้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านสถานะผิดปกติ สาม ครั้งด้วยนั่นเองแล้วคือดูแค่ skill passive นี่ก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เป็นตัวละครที่เพียบพร้อมมากเลยนะนอกจากจะมีอมตะสี่ turn แล้วที่เรียกได้ว่านานนานนานเลยนะครับอ่าเราก็ยังมีวอยชิลให้กับตัวเองด้วยอีกสามครั้งคือวอยชิลตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปใส่แหวนวอยเพิ่มเลยอะนะฮะก็คือตัวเดียวเนี่ยพร้อมเลยนะฮะมีทั้งอมตะทั้งวอยชิลนะฮะก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนึกไม่ออกว่าอมตะสี่ turn นานแค่ไหนก็ลองคิดสภาพตอนที่เหลือเอลิเซียตัวเดียวนะครับกับฝ่ายเราอีกแค่ตัวเดียวแล้วก็สู้กันนะฮะซึ่งเอลิเซียก็โอ้โหอมตะกว่าจะหมดนะฮะฝ่ายเราก็แทบจะตายแล้วนั่นเองนะฮะ โอเคสำหรับ skill ล่างนะครับตัวนี้ ได้เวลาเก็บกวาดนะฮะ cooldown อยู่ที่ แปดสิบ วินาทีนะครับ skill ล่างสร้างความเสียหายเวทนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับจำนวน สามฮิตนะฮะแล้วก็จะเป็นการโจมตีรูปแบบ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม cooldown skill ของเป้าหมายด้วย ยี่สิบ วินาทีนะฮะโอ้โห นอกจากจะเป็น skill ห้าเป้าแล้วยังเพิ่ม cooldown ไปอีก ยี่สิบ วินาทีนะฮะเรียกได้ว่าแจ่มเลยนะฮะเราก็ไม่รู้แหละว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนาน อา สามฮิตก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ นะฮะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่ามันเป็นแบบ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงแน่นอนนะฮะก็ใส่แหวนแหวนคิไปเลยนะฮะน่าจะแรง skill นี้เพิ่ม cooldown ด้วยอีก ยี่สิบ วินะครับถือว่าได้เปรียบเลยนะถ้าเกิดว่าฝ่ายเราได้ออก skill ก่อนนะครับส่วน skill บนนะครับเต้นรำกับเจ้าเหมียวนะฮะ skill นี้ แปดสิบ วินาทีเหมือนกันนะครับสร้างความเสียหายเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ศัตรูทั้งหมดจำนวน สองฮิตนะครับแล้วก็ลดอัตราการตอบโต้ของเป้าหมายลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สอง turn แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ย อ่ะเอ้ยไม่ใช่ทำให้ตัวเองนะครับทำให้เป้าหมายเนี่ยมีโอกาสได้รับสถานะหมดสตินะครับหรือ stun นั่นเองอ่าเป็นเวลาที่กำหนดนะครับสอง turn นะ ก็มีโอกาสทำให้เป้าหมายติด stun นั่นแหละนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โคอี้เนี่ยผมว่านะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นทีมเวทเนี่ยใส่หลินยอนฮียูริอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ คาดว่าในอนาคตเนี่ยโคอี้จะเป็นตัวละครที่มีบทบาทมากนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยตัวละครสายเวทก็จะมีเมอร์คิวรีนะฮะตัวนั้นนะฮะก็เป็นสายเวทเหมือนกันนะครับอ่ะ skill มันก็จะไปสนับสนุนกันกับสายเวทนั่นเองนะครับซึ่งพอมันมีอ่าสายเวทอยู่ในทีมเยอะๆเนี่ยพอครบห้าตัวปุ๊บนะฮะ skill passive มันที่ต้านสถานะผิดปกติสามครั้งเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์มากกว่ามิโฮะนั่นเองนะครับซึ่งมิโฮะเนี่ยจริงๆแล้วประโยชน์มันแทบไม่มีเลยนะฮะเอาไปเพราะว่าต้องการกันสถานะอย่างเดียวแต่ว่ามันไปมีข้อเสียตรง passive ที่เพิ่มค่าจุดอ่อนให้กับตัวเองสูงมากมันเลยเป็นตัวละครที่ออก skill บ่อยแล้ว skill มันไม่ค่อยได้แบบว่ามีประโยชน์อะไรมากมายนะฮะมันก็เลยเสียเปรียบนะครับถ้าเกิดว่ามีโคอี้เนี่ยในอนาคตคาดว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่ามิโฮะแน่นอนนะฮะ สำหรับสกิลพัสอ่าสกิล Awake นะครับไม่ใช่สกิล passive นะครับเมื่อกี้พูดผิดนะสกิล Awake นะครับมื้ออาหารสุดอัศจรรย์นะฮะแล้วอ่าความสามารถก็คือทำให้อัศวินทั้งหมดในทีมนะครับได้รับ buff ต้านทานความเสียหายทั้งหมด สาม ครั้งก็คือ Void Shield นั่นเอง แล้วก็สร้างโล่ป้องกันให้กับอัศวินทั้งหมดด้วย หนึ่งพัน นะฮะก็ นึกภาพไม่ออกก็คงจะเป็นเลือดปลอมนะฮะ หนึ่งพัน นะฮะโอเคเราไปดูรูปแบบการโจมตีของน้องโคอี้กันดีกว่านะฮะ ก็ก่อนที่เราจะไปกดคูณสองนะครับเราโจมตีกันแบบช้าๆกันก่อนดีกว่าจะได้ดูแบบรายละเอียดชัดๆว่ามีแหวกมีแหกตรงไหนบ้างนะฮะโอเคสำหรับการโจมตีแบบแบบปกตินะฮะเดี๋ยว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 แมวมันปาจานหรือเปล่า <laughs> มันกระโดดขึ้นไปบนหัวแล้วปาจานนะฮะโอ้โหรวยจัดนะไม่เสียดายข้าวของเลยสำหรับการโจมตีรูปแบบ critical นะฮะ โอ้โหน่ารักนะฮะมีแบบแมว ถีบหัวที่นึงแล้วก็วิ่งไปแบบ ขมิบตาให้เขาเรียกว่าขมิบตาป่ะ <laughs> อะไรสักอย่างแหละนะฮะเนี่ยแมวเอ๊ถีบทีนึงนะฮะโอ้โหน่ารักอ่ะตัวละครตัวดีนะฮะคาดว่าหลายๆคนก็คงจะชอบเหมือนกันนะสำหรับสกิลล่างนะครับอ่าสกิลล่างได้เวลาเก็บกวาดแล้วนะฮะไปเลยนะฮะโอ้โหเต้นระบำกับแมวนะฮะ แล้วจากแมวตัวเล็กๆกลายเป็นโอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยนะฮะนี่ก็จะเป็นการโจมตีรูปแบบสามฮิตนะครับสกิลนี้ก็ถลุงวอยได้ดีเหมือนกันสามฮิตอ่าหก combo นะฮะเอาไว้ถลุงเกาะพวกไคหรือมิโฮะได้นะฮะสกิลนี้ อือหือน่ารักน่ารักอ่ะนี่แล้วตัวมันก็นอนรอเลยนะฮะแล้วก็ให้แมวโจมตี นะ อ่านี่สวยงามนะฮะแล้วก็สกิลบนนะครับเต้นรำกับเจ้าเหมียวนะฮะเรามาดูกันโอ้โหมีการเปิดม่านยังไงฮะ <laughs> โอ้โหมีเต้นลีลาโชว์ด้วยนี่ยังไงฮะ โอ้โหฝ่ามันจะโจมตีได้นี่ <laughs> คือไม่เข้าใจว่ามันเป็นสกิลโจมตีได้ไงอ่ะเออคือสกิลล่างมันยัง make sense นะว่าแบบมันกระโดดไปด้านหลังใช่ไหมแล้วมันเอาผ้าตบอ่ะเออมันก็ยังพอจะมี damage ได้บ้างแหละนะฮะเนี่ยมันยังมีแบบว่า เป็นยังไงอ่ะเป็นเส้นๆอ่ะเป็นแบบ damage แต่ว่าสกิลบนอ่ะไม่เข้าใจว่ามันเป็นสกิลโจมตีได้ยังไงนะ <laughs> ดูดีๆนะคือมันเต้นเต้นเต้นพอเต้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ ยังไงอ่ะอยู่ดีๆ damage ก็ขึ้นมา <laughs> ไม่เข้าใจนะสกิลนี้แทนที่จะเป็นสกิล buff นะน่าจะ make sense มากกว่านะครับโอเคสำหรับสกิล Awake นะครับอ้าวเผลอกดไปแล้วอู้หู เอฟเฟกต์น่ารักเจียวนะอุ้ยน้องโคอี้ยังไงฮะขอสองทีตัวอะไรจะออกมาเอ่ยจากในจานเอ๊ะตัวอะไรโอ้ <laughs> แมวกินไปหมดแล้วนะฮะ เนี่ยเนี่ยเออไอ skill อย่างเงี้ยมันเป็น skill buff ยังโอเคไงนะฮะแต่ไอ skill บนเนี่ยมันเป็น skill โจมตีมันไม่ค่อย make sense เลยใช่ไหมแล้วคือตัวมันเนี่ยเป็นสาย support มันน่าจะมี skill buff มากกว่านี้อ่าใช่ไหม ดู skill อเวกอีกทีคือชอบอ่ะ skill อเวกโอ้โห เอฟเฟกต์มันสวยงามมากเลยอ่ะผมชอบตั้งแต่ตอนที่มันอยู่เซิร์ฟเกาหลีแล้วเอ๊ะตัวอะไรซ่อนอยู่นะโอ้ แมวกินอาหารไปหมดแล้วนะฮะแล้วจะเอาอะไรไปเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วเนี่ยนะฮะสำหรับ skill นี้ก็เพิ่มโล่ปลอมนะครับเลือดปลอมนะครับให้กับอัศวินทั้งหมด หนึ่งพัน แล้วก็ไวชิวอีกสามครั้งนั่นเอง เอ๊ะเดี๋ยวเราไปดูแบบคูณสองกันหน่อยดีกว่าว่ามันจะ เร็วช้าแค่ไหนนะฮะอันนี้ก็ปกติอยู่แล้วนะครับการโจมตีรูปแบบ critical กับปกตินะฮะแล้วก็เรามาดูกันแบบ skill ล่างนะฮะโอ้โหก็ค่อนข้างไวนะฮะ action ค่อนข้างไวเลยเลยแหละนะฮะส่วน skill บนนะฮะเต้นรำกับเจ้าเหมียว
มา ขอมือหน่อย One step, two step.
โอ้โห พอมันเป็นคูณสองแล้วมันดูไม่สวยเลยอะใช่ไหม เนี่ยเรามาดู skill อเวกนะครับนี่โอ้โหแมวก็วิ่งเร็วเกินนะฮะ อ่า action ก็ถือว่าไม่ช้าเท่าไหร่นะ <laughs> แต่คือมันเร็วจนแบบไม่ค่อยจะมีความยังไงอะสวยงามเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าอยากเน้นความสวยงามนะครับเอาคูณสองออกแล้วก็กด skill บนนะฮะนี่แต่พอใส่คูณสองเข้าไปปุ๊บ <laughs> เอาคูณสองออกนะฮะโอ้โหสวยงามใส่คูณสองเข้าไปเอาเอาคูณสองออกก็ใส่คูณสองเข้าไปนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องโคอี้นะครับก็เป็นตัวละครธรรมดานะครับคาดว่าในอาทิตย์หน้าหรือสองอาทิตย์หน้านี้นะครับก็น่าจะมีให้เลือกกันในใบเลือกแล้วนะฮะก็สามารถหยิบมาปั้นได้นะครับแล้วก็เอาพีน่า limit break กันนะฮะเป็นเลเวลสี่สิบหกนั่นเอง โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจกดไลค์ที่แฟนเพจไว้ด้วยนะครับเวลามีข้อมูลเกมอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่ๆผมก็จะไปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมใครที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือถ้ามันไม่ใช่ก็อย่าลืมกดแชร์และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพื่อตัดทอนกำลังใจผมด้วยส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันในคลิปหน้าครับบุยบุย